នឹងមានការទស្សនាការសម្ដែងពីគ្រូនិងប្អូនប្អូននិស្សិតពីសាកលវិទ្យាល័យរាជភ័ត្រឧបលរដ្ឋធានីចំនួនពីរឈុតការសម្ដែងពីចម្រៀងល្បីកន្ទ្រឹមរកអូងអាចៅយាយការសម្ដែងពីចម្រៀងស្រុកស្រែមឡំพิมพ์ใจเพชรพลานชัยបាទ
ครับ ปรบมือกับโอ่งอาเจ้าใหญ่ครับช่วงนี้เราพบกับทีมงานกันต่อกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับศิลปินองค์อาเจ้าใหญ่ขอเสียงปรบมือให้ศิลปินดังของเราด้วยค่ะ และต่อเนื่องกันเลยนะคะกับการแสดงในชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงลูกทุ่งหมอลำนะคะซึ่งลูกทุ่งหมอลำนั้นก็เป็นการแสดงร่ายกรนะคะโดยใช้ภาษาลาวหรือภาษาอีสานในการร่ายกรค่ะซึ่งในวันนี้เราก็เชิญศิลปินนะคะชื่อดังอีกเช่นกันนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพิมพ์ใจเพชรพลายชัยค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมาพบหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นการประชาสัมพันธ์เชื่อม ระหว่าง ไทยลาวกัมพูชาค่ะ ก็หันเข้ามาเว้ากันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากันและกันเนาะนะคะวังหันกับฟังจากกัมพูชาไปแล้วนะคะมาฟังจากพิมพ์ใจบานนี่พี่น้องนะคะแดนเซอร์พิมพ์ใจบ่มีนะคะก็ขอแรงเชียร์จากท่านผู้มีเกียรตินี่แหละค่ะ เมื่อนี้นะคะ ดนตรีก็ขอแรงจากอาจารย์นักดนตรีของเข้ามาพอกันใหม่ๆล่ำแบบสดๆกันเลยนะคะอาลงศูนย์อีเมเนอร์ค่ะฟังพิมพ์ใจวอนแฟนกันเลยกันค่ะ ลาแฟ นจะจะมาหรือไม่หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจวัดเจ้าได้น้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใจขอบอกเคยเขื่อน และเคยแต่ละใจ คิดถึงหน้าบอกเป็นกาเรือมา เทียม ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียน อดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเค มาเคมาเค ละเมื่อไรฟ้าเค คึมพี่มาคนละเบงนอจดหมายโอ้โห ดูแต่พวงมาลายเป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กุมเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ กุม ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปลี่ยนเปลี่ยนยังไม่ลืมตะกรามจากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยอง ป่าดองอีสานแดนพลายไม่เคยแรงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อม อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว เออ โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนยังคอยแต่หาสาพิมพ์พอได้ยิ้มเป็นใจกำลังใจกอบขึ้นหน้าไทยส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นลำเพื่อนบอกเกิดเกิดแรงใจปีกันให้ชาดองของใครให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งเถิงว่าเกิงกาสิ่งกันนึงเจ้าทุกคน จอคอนจอนจอนเกิดไปก็ราคาต้นเลือนทองลอยละลองเหมือนนกเที่ยวท้องบินจร อยู่จะคนผิดบางนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่ดู ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ก็สุขกว่านอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ย ตะวันจากฟ้าตีทองจากคนข้าวของจากสันมันเคยสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินสบายอย่าจนจนเหมือนหนูเลยอย่าจนจนเหมือนหนูเลยเสียงเสียงหนูไก่แค่สุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมทรอมกันเหลือเพียงสุขสันต์พร้อมทรอมกันเอิบอิ่มฟ้านข้าพิมพ์ใหญ่น้อยสบายบางอย่างกะขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกะสุขเลิกเลิกสื่นหวันยามีกุมสื่นหวันยามีกุม อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆที่ให้การท่านผู้มีเกียรตินะคะอุตส่าห์ให้รางวัลและก็เสียงตบมือของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเหตุให้ศิลปินทุกท่านนะคะภาคภูมิดีใจหลายอ่ะมาฟังเป็นลำเพลินต่อกันแล้วกันขี้เกากอาจารย์ลงศูนย์ค่ะมาฟังสาวติ๋มยิ้มบ่หวานจำได้บ่คะจำได้ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ พอ แต่เลี้ยวเห็น หน้า อย่าทำตามา สา ละขันสนใจให้รักยิ้มติมลายาสุเวน และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวติมเหมือนข้ารอมา ละอายอย่าชมสาวติม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นละอา เยมา อ้าว โอ้ยได้ใช้เลี้ยวแค่หน้าข้ามาเป็นแวนเลี้ยวแค่หน้าข้ามาเป็นแวนหรือแฟนเพื่อนบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดหน่อยยามจับบ่ได้เป็นคนงามซ้ำเสาชาวบ้านวันเอ้ยวันไอ้อย่าว่าละคำห่างขันเสียวกันว่าใครไปจากมองอื่นจะได้ใจไอตีมว่าใครตื่นสดไปสละแวงเหมือนเซนสาวเป็นอาสาแตนยิ้มหวานสาวเป็นอาสาแตนยิ้มหวานบอกกันแล้ววิจารสาวบ้านนั่นเลยที่จะให้จะมาตีทะเล พี่จะให้จะมาตีทะเลจะมาเจ้าเจ๊บ่เคยยิ้มอยู่อยู่กันคุณคะคุณคะคุณคะคุณอย่าละนาร้านมือบอ สงสัยแล้วใครมาก่อนจะกลับไปนอนละกอดหมอนบุญว่าจะกลับไปนอนละกอดหมอนบุญว่าสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนเอามานอนคิดเป็นเข็นนาวาติขอใจยิ้มถูกเมื่อยามเกิดปอจะเป็นละมายองยองคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยทั้งสนอกสาวในต้องแต่ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายน้องบ่ไก่ดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมากะละหน้าของติ๊มจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง เด็กไตนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงเด็กไตนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงถือว่าละช้ำสองกลัวเป็นบ่วงบาดใจ ติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาข้ามปรามติมเลยคุณว่ามาคุ้มมาครั้งยึดเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชามาแกนอเอาของฝากต่อมาแกนอเอาของฝากต่อนอบ่ขอรับไปถึงให้บ่เอา พวกเขากราบลงสาบานก็ดังสงสารสาบานเจ้าพอพี่ปะหารู้ว่าสะพอและพี่งาคอหลอกลาเทวา ไปจ้างใครไปละสักขี พูดผีบอกกล่าวเทวา อย่างกล้าสาบานต่อหน้าฟ้าคำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงต่อว่าเพียงนั้นยาแค่ฟ้าลงทะลาตายย้อนฟ้าฟ้าจะได้ใช้เอตายน้ำหน้าตรงกวางยางสิได้เค็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นมามีสาติเสกสิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนก็ยังได้ อ้าว อะยาวต่อจัน เดินเดินมาเดินเดินมาเวลาเลิกการกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตา ไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยพอทหารตำน้อยมานั่งฟังลามแท็กซี่แท็กซี่แฟนชา แฟนชาหาแท็กซี่คนมาหายออกรถหาเงินเร่ไป ออกรถหาเงินเร่ไปเหตุไฉนมานอกใจของเมียกินเบียร์ละภาษามาเที่ยวกินเบียร์ละภาษามาเที่ยวออกรถให้กี่เที่ยวคนเอินบ่มีขับแท็กซี่บ่เอาทันเอางั้นคนเดือดสาสาสารับเอาไปที่เลี้ยวหลังนะพาแวะไปทั่วเขนนี่ตัวบ่ได้เอาขนาดรถฟรีเมียแท็กซี่คนไม่เก๋แฟนกระเป๋าแปะทางแฟนแปลฟรีคนบีเดี๋ยวเข็นนะตำตาไม่ทางอีหนูนั่งข้างข้างได้สาราจ้างเธอได้เมียบ่ได้รับทรัพย์จับเงินไปค้าเพื่อนไฟแดงออกแข่งกินมาหาเงินได้บ่พอจิตพอใจเมียไปขายดอกไม้พอได้ข้าวสารข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้ข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาต้นเมียทนอยู่ไปสักสารบ้างให้เมียไม่มีกิน นั่งกับไปละเท้าแถวนั่งกับไปละเท้าแถวไต่แล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามาจินละจอสั่งละเฮามาจินละจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงินเพลอแต่มองอีหนูคอเจ้าชู้จะไม่รู้เลือกนะ ลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดว่าบ่ว่าบ่มีลูกเมียเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอูไว้ว่ามีใดขนามันลูกพี่นั้นขายแต่หนังสือพิมพ์เต็มสติมอดทนถูกจนน้ำอายขายของใดมาไล่ใครแน่พ่อได้กินได้แก่กันข้างกาไฟหาบ่ไรใส่กิ้วคิ้วซอยจิตต่อไปละของตัวสำพ่อเพียงนั้น วันวันตาหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญเงินก็บอกหา เดินคันเดินมาอ่ะ เดินคันเดินมาให้เวลาเลิกการกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เดี๋ยวส้มตามไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยภาษาสำน้อยมานั่งฟังลาม ดูดูสิจะอยู่หรือนี้จะให้พูดพร่ำ ขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแอบมาแต่รักภาษาน้อยสำราญข้าบ้านยังไม่ใครข้าไฟก็ยังนะพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานก็ไปทำงานทำไรไทยนาลาเด้ออายใบมาเฮลาก่อนลาเด้ออายใบมาเฮลาก่อนอยู่เป็นคนเดือดร้อนตายในอีหลีซุปแดกสีน้อยใหญ่ไผวันใจคือแฟนจัดบอกห่วงมาละทางบ้านบอกห่วงมาละทางบ้าน อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะโอ้โหอาจารย์นักดนตรีห้องก็พอกันนะคะ <laughs> ก็คักกว่าดีอยู่นะคะเอามาฟังเป็นล่ำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันแล้วกันนะคะพิมพ์ใจเองก็ตอนนี้นะคะนักร้องหมอลำเอามาลองมาล่ำกันหลายหลายค่ะแฟนๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะมาลำอ่า เป็นเดินก่อนขอนแก่นค่ะขอเป็น G minor ค่ะอาจารย์นะคะ จังหวัดสามชาค่ะสายตาพิฆาตจำได้ปะคะจำได้ขอเสียงหน่อยเสีย โอ้ยนะคะ อ่ะมาฟัง สายตาพิฆาตกันเลยกันค่ะ อันนี้เคยประสานตาอายคืนเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปันในอุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า คืนนี้ข้าเฮามองกันเป็นสะบาน บอกหู สุวง จากรักหลอกหรือลูกวังนำมาเทิงอยู่สู่มือ คือตาอายส่องบ่บา โอ้ย เออ ลา ตามองตาพระอุราวายวัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันลำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเกตจำนองว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงางเหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาแบบปริศนาแบบรู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแค่รักคายให้คู่หัวใจฟานเฟือน ตามองตาพาอุราวานชื่น ใครจะฝืนถูกรักขึ้นปีเดือน ยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนน้ำมันมาลาดไฟ มันร้อนรนแทบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาขากันแน่ หมายมาขาหรือมาขากันแน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ในเล่เหลี่ยมตา จันจำฟ้ายังมีเมฆมาบังประสายังตาคนสิบ่มีแนวเปื้อน เลือนลังได้เอาใจออกข้างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจ้องลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตามอง ให้มองจ้องกันทุกมือ แทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมิน เขามองผ่านทำให้เราไว้เกินก็ไม่เผชิญสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่พิฆาต มองแล้วบังอาจเป็นเพชฌฆาตรำบาย น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหล ทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมาง หมอสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจเตดานตาพิการสองหน่วย ใจเตดานตาพิการสองหน่วยเหลียวไปใส่อีกด้วยบอกเห็นมือคำแรม เอาไข่แชมตาพิฆาตทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังสิสมใจนอ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ผ่านไปเป็นลำเดินก่อนขอนแก่นค่ะบัดนี้มาฟัง ชุดใหม่ของพิมพ์ใจกันและกันค่ะมาฟังเป็นสะใภ้ อนาถานะคะ เออสถานะ หมอลำก่อนค่ะ อ ขอสถานะหมอลำค่ะดนตรีค่ะ อีกเพลงเดียวกับพ่อแหละค่ะ คงสิเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะคะเพราะว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รอที่แสดงต่อไปค่ะ ค่ะและพิมพ์ใจเองก็ขออวยพรให้ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะพิมพ์ใจก็คงสิเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
และต่อเนื่องกับความสนุกสนานนะคะจากวงโปงลางบัวอุบลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
หนึ่งสองสามครับ อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
หลายครับพี่น้องฟังเล่ากันรับหมอลำ
มันบ่ทันได้ทีคันได้ทีมันสิลุกฟ้อนอยู่บางยาเนี่ย ตบมือให้เจ้าเจ้าขอบใจขอบใจ
ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลาย เดี๋ยวทาอันมีงานเดี๋ยวติดต่อไปครับผม
จ้า
พอดีเอ่อ เดือนมิถุนายนแม่ทัพเพิ่นจะไป